มิงลาบาเชนสวัสดีค่ะเฟมัสแทนน์ก s สนามาจูสูวารีทีเด็ดบ,บสซิเซมาโรเนซ่าดูว่านีได้มนแนมูเลียนในมูโชดีตู้มาเรสกลรัลลูนีดีเจ้าอย่าลีดีกุไทยบาราสการนีเนสเชอร์ริงลูกเบชมาเาลเชนเกสรายาวเนาะเอ๊อยาทา,ารากตื่นนอนตื่นนอนเนี่ยนาเตะล้างหน้าล้างหน้าตัวใต้แปลงฟันแปลงฟันยีชู อาบน้ำอาบน้ำเอยตาเตงเก็บที่นอนเก็บที่นอนมานาสาซากินอาหารเช้ากินอาหารเช้าอโลตัวไปทำงานไปทำงานบาสกาซีขึ้นรถเมย์ขึ้นรถเมย์นี่เลยสาซาเรากินอาหารเที่ยงกินอาหารเที่ยงเองปี้กลับบ้านกลับบ้านนี่นี่สาซา กินอาหารเย็นกินอาหารเย็นทีวีจีดูทีวีดูทีวีพยาชิโคไหว้พระไหว้พระเอยาวเข้านอนเข้านอนอารณ์ลีล,ลายอารเซีมีแม่ลืมย้อนเล่นบาร์ไดเช่จิสุเต,ตมาเดขอบคุณค่ะ